เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคน วันนี้มาอยู่กับ Oppo A5 2020 นะครับแบบบันทึก วิดีโอหน้าจอ
Chegou a hora, solta o som.
Oppo A5 2020 นี่อัปเดตมาใหม่นะครับแล้วก็อัปเดตเกม Free Fire แพตช์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเป็น 3volution น่าจะเรียกประมาณนี้เนาะ จะตั้งค่าได้ราบรื่นมาตรฐานแล้วก็ขั้นสูง ปกติเนี่ยจะเปิดได้ถึงแค่สว่างมากนะครับแต่ถ้าอัปเดตมาใหม่จะสามารถเปิดโหมดเฟรมเรทสูงได้ปรับได้สุดเลยนะครับผมมีปรับได้ถึงคมชัดมาอีกขั้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็เปิดโหมด Shadow ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวไปลอง test ให้ดูแล้วกันนะครับกับเครื่องที่ใช้งานมานานเรียกว่าหลายเดือนเป็นปีเลยนะครับผมใช้งานแต่ส่วนมาก ก็ใช้งานทั่วไปเล่นเกมบ้าง คนที่จะซื้อมาเล่นเกมนะครับตอนนี้ก็ ถ้าปรับสุดก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเล่นแบบมาตรฐานนะครับผมจะเล่นได้แบบลื่นไหลเลยนะครับ Snapdragon 665